แม่ติ๋มกุสุมาเพชรบ้านแพงได้โพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้
ค่ะ
อ่านแล้วโหน้ำตาไหลออกมาเลยพี่ญาญ่าแล้วนั่งร้องไห้กันเลยทีเดียวเนาะอ่ะเมื่อคืนนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงคอนเสิร์ตกันอยู่ที่อ่าชัยภูมิ
ค่ะ อืม
คนเยอะมากชัยภูมิคนเยอะมากอืมอำเภออะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อเนาะ
อะไรลืมชื่ออือฮึ ลืมอีกแล้ว
อ่าแล้ววันนี้นะครับทางน้องอุ๋งอิ๋งก็เดินทางไปที่ขอนแก่น
ใช่ค่ะ
ไปถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ของพระเอกวัดศิวดล
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือเพลงเอาบอแฟนสิเป็นไห้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วในเอ็ม
นั่นแหละ
วี มีแต่ตัวท็อปของหมอลำเท่านั้นเลยนะ
ใช่
ระดับเขาเรียกว่าซุปเปอร์สตาร์หมอลำรว
อืม ใช่ ว่าอย่างงั้นเลยได้ ว่าอย่างงั้นเลย
รวมตัวกันอยู่ใน เอ็ม วี เพลงนี้เพลงเดียวเชื่อว่าปังแน่นอนแล้วก็บวกกับน้ำเสียงของพระเอกวัดศิวดลเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
อา
รอดูเพลงนี้เถอะหนึ่งในมาแรงแน่นอนเป็นการเขาเรียกว่ารวมดาว
ใช่ แน่นอนค่ะ แค่ดาวเนาะไม่ว่าจะเป็นพระเอก
นะฮะ น้องเต้าหยองเต้าหยองระเบียบวาทศิลป์
ค่ะ น้องนัท ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณครูชินจังแสงทองฟินแลนด์โตเกียวมิวสิก
ชินจังอืม ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็พระเอกนัทสุรศักดิ์
ใช่ค่ะ
นัทสุรศักดิ์อ่าเพชรบ้านแพงเนี่ยอืม
ใช่ค่ะ จากค่ายข้าวสารแลนด์อืม
ครับแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ใช่ ต้องบอกว่าแค่ตัวนัก รายชื่อนักแสดงก็ ก็ถล่มทลายแล้ว อืม
ด้วยฐานแฟนคลับของศิลปินแต่ละคนน่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมล่ะแล้วก็มา
อือฮึ
มารอลุ้นกันว่าแต่ละคนจะได้รับบทอะไรใน เอ็ม วี นี้
ใช่ค่ะ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งจะเลือกใครเออหรือจะเป็นยังไง
อืมใช่ไหม
หรือจะมีหักมุมไหม หรือจะยังไง ต้องรอชมค่ะ แต่ที่แน่ ๆ วันนี้เขามีการถ่าย เอ็ม วี กันแล้วที่ขอนแก่นเนาะวันนี้อืม
ครับเห็นว่าจะปล่อยน่าจะปล่อยวันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ นี้ใช่ไหมคะ
ยี่สิบสี่ธันวาคม
ของขวัญปีใหม่เลยเหรออา
อ่าของขวัญปีใหม่แล้วเพลงอุ๋งอิ๋งเหมือนกันอุ๋งอิ๋งเอาเพลงของพ่อโจมา
ค่ะ
cover เพลง
อ๋อ
อ่าอหย่างนะยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องเวอร์ชันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะปล่อยออกมาในวันที่ยี่สิบหก
เดือนหนึ่ง อืม ค่ะ ขนาดยังไม่ปล่อยนะในแอป
ต่อต่อใช่ไหม
ตอตอนะโอ้โฮ คนใช้เสียงนี้ เล่นเสียงนี้เยอะมาก
อืม
จริง
แต่ด้วยเขาเรียกว่าเพลงอ่ะดีอยู่แล้ว
ๆค่ะ
ทีนี้คนเอามาร้องก็เลยยิ่งส่งเพลงไปเพราะว่าเสียงของละคนแต่ละคนเขาจะมีเอกลักษณ์ต่างกันอย่าง
อือฮึ ค่ะ
เวอร์ชั่นต้นฉบับของพี่เพชรสหรัฐกับวัดโจโยมนินทร์เขาก็ทำไว้ดีมากๆแล้ว
อือฮึ
เอ็ม วี ก็ดีมาก
ค่ะ
ตอนนี้คือเราเรารักเราชอบสาวน้อยเพชรบ้านแพงตรง เอ็ม วี ของเขาอีกอย่างหนึ่งนะเพราะว่า
ค่ะ
เอ็ม วี แต่ละเพลงหรือว่าเพลงเดียวกันที่เอามานำ cover ใหม่รีเมคใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนสไตล์ไปแต่มันก็กินใจทุกๆเพลง
อือฮึ
อย่างล่าสุดที่พี่แมนมณีวันได้เอามา cover โอ้โหเรานั่งร้องไห้เลยด้วยน้ำเสียงของพี่แมนมณีวันเอง
โอ้โฮ รู้ ๆกันอยู่
มาบวกกับเนื้อเพลงมาบวกกับ เอ็ม วี อ่ะพี่ยาย่า
ค่ะ
คือน้ำตาไหลตั้งแต่ขึ้นแล้วอ่ะเสียงอ่ะ
ใช่อืม
แล้วมาบวกกับ เอ็ม วี ตอนที่จูงควายเอยอะไรเอยคือแบบ
เราก็ต้องบอกว่าพี่แมนมณีวรรณก็คือ comeback กับเพลงนี้มากๆเลยนะ หลังจากที่เราแบบชื่นชมผลงานเขามานานแล้วก็คือ
อืม
ไม่ได้ฟังเสียงพี่แมนมณีวรรณมานานมาก จนมานี่แหละยืนหนึ่งมันเขายืนมาไม่นานนี่แหละ ก็เลยทำให้ติดหนึ่งในมาแรงเนาะอ่ะ
อือฮึ ติดหนึ่งในมาแรง แล้วก็ยอดวิวทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องมาก
ค่ะ แล้ววันนี้ยังไงน้องอุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋งใช่ไหมวันนี้
ค่ะ
หลังจากถ่าย เอ็ม วี ของพระเอกวัดศิวดลเสร็จ
ค่ะ
ก็น่าจะเดินทางมาที่จังหวัดเลย
ใช่ค่ะ
อำเภอเชียงคานนะครับ อยู่ที่บ้านสงเปือย ตำบลธาตุ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับผม
ใช
อ่ะแฟนคลับ
่
เอฟ ซี จังหวัดเลยตอนนี้รออยู่
ค่ะ
อ่ะ อีกสักพักก็จะไปปูเสื่อหน้าเวทีแล้ว เราสองคนก็หน้าเวทีแน่นอน
รวมถึงบ่าวโจ้ด้วยนะคะเจอกันแน่นอนหน้าเวทีค่ะ
อืม เจอกันหน้าเวทีนะ
บ้านสงเปลือยตำบลธาตุเนาะ
อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ
จังหวัดเลยค่ะเจอกันแน่นอนคืนนี้ค่ะ
อ่า จริงๆ หน้าเวที
อืม
อ่ะ
ใช่
มาพูดถึงโพสต์ของแม่ติ๋มกุสุมาหน่อยที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลย ก็แม่ติ๋มกุสุมาเพชรบ้านแพงได้โพสต์ เฟซบุ๊ก
ค่ะ
นะครับ เมื่อคืนนี้แหละ
ค่ะ
เราก็เห็นเมื่อคืนนี้เนาะ บอกว่ารู้ตนลูกจับใจ
ค่ะ
บ่สบาย วงเล็บ อีหล่าสู่สู่เด้อ คนเก่งของแม่ แฮชแท็ก
ค่ะ
อุ๋งอิ๋ง นางฟ้าคนเก่ง แล้วก็มี
ชูสองนิ้วสู้ๆ
สู้ๆ อ่า
อืม
พอหลังจากที่แม่ติ๋มกุสุมาได้โพสต์ไป ก็มีแฟนคลับแฟนเพลงมาคอมเมนต์มาก คือเราอ่านแล้วน้ำตาไหลอ่ะเราอ่านแล้วน้ำตาไหลจริงๆ
ใช่
เพราะว่าเรานึกถึงภาพบรรยากาศสมัยก่อนเลยที่อุ๋งอิ๋งเข้ามาใหม่ๆ
จริงๆ ใช่
ใช่ไหม
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยในคอมเมนต์ก็เหมือนกัน
อืม
นี่นี่นี่ขออ่านคอมเมนต์อันคอมเมนต์แรกก่อนนะคะ
ครับ ผมแสนดีใจนะ
เนี่ยผมแสนดีใจ ผมแสนดีใจเลยที่เห็นแม่ติ๋มออกมาโพสต์ เป็นห่วงน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ครับ นี่
ครับ
อ๋อ
อืม
ตายละ อืมโอ้ยเข้าไปกอดนางแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายจากใจคอยอีหลีว้าย
ครับอืม อันนี้นี่
นี่ คนนี้ดีจังเธอเธออ่านไหม
อือฮึ อ่ะ แม่ติ๋มเป็นห่วงและรักอีหลาตลอดเวลา แต่เข้าใจแม่ติ๋มจ้า สู้ๆนะแม่ สู้ๆนะแม่ติ๋ม คิดดีทำดี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะแม่ติ๋ม
ค่ะ
อ่า แม่ติ๋มก็มาคอมเมนต์ตอบบอกว่าขอบคุณค่ะ
อือหือ
อืม
นี่ น้ำตาจะไหลครับ น้ำตาผมจะไหลครับอืม
อือหือ
ดีใจร้ายที่เห็นแม่ติ๋มออกมาโพสต์เป็นห่วงน้องอืม
ครับอืม
นี่ แม่ติ๋มน่ารักสำหรับลูกเสมอแม่ก็คือแม
ค่รับผม
อืมดูขอดูอันนี้หน่อย ชอบจัง อยากให้ อยากให้ อยากให้ไปเป็นเหมือนเดิมจัง ครอบครัวอบอุ่น
ครับ
แม่ติ๋มฮักอีหลาที่สุด นี่จนแม่ติ๋มเอามาคอมเมนต์เลยนะคอมเมนต์กลับเลยนะ
ครับผมอืม
อ่า โอ้โฮ
นี่ อ่ะ อ่ะ คอมเมนต์นี้หน่อย อ่ะ
ภาพความ ภาพความหลังยังจำได้ในเต็นท์เก่า แต่แรกเรารักยังไงใจจดจ่อ เหตุและผลบางอย่างมันค้ำคอ ต้องห่างออก ต้องห่างออกใกล้เหมือนไกลใจผูกพัน คนไม่รู้ช่างเขาเราจิตนิ่ง ให้เวลาพิสูจน์ถึงความจริง ว่าทุกสิ่งคือความรักที่แม่มี จากผู้เคยสัมผัสความปรารถนาดีที่มิ ที่แม่มีต่อน้องค่ะ มองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆค่ะ โอ้มาเป็นกลอนเลยนะ
ครับผมเออ
โอ้ดิฉันนึกว่าไม่ได้เป็นกลอน
อุ๊ยเรา เราอ่านแต่ละคอมเมนต์แล้วเราจะร้องไห้อ่ะ
เออ จริงอุ๊ยขนลุกลูกเธอขนลุกจริงๆ
เอาอีกสักคอมเมนต์ซิพี่ญาญ่า เออเอาอีกสักคอมเมนต์ซิ
อันนี้เหรอ
อ่า
อันนี้นี่ไหม
อ่า ข้างบนอ่ะ
ดีใจนำที่แม่ติ๋มยังฮักและห่วงน้อง แม่ติ๋มก็คือแม่นมคนแรกที่ฟูมฟักน้อง และสอนอบรมให้น้องเก่งขึ้นในวงการเป็นหมอลำ ขอให้แม่ติ๋มจงเจริญขึ้นและสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ ติดตามเบิ่งดูตลอดค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วโพสต์โพสต์นี้เมื่อคืนนี้ก็คือบอสโจยมนินทร์
โอ้ขนลุกจริงๆ โอ้ย ค่ะ
ได้แชร์โพสต์ของแม่ติ๋มออกไป
อุ๊ย จริงเหรอ
จริง อ่ะ ไปดูหนุ่มโจนะครับ
ค่ะ
โดยใช้แคปชั่นโพสต์หัวคือแบบ คือเราจะร้องไห้อีกอ่ะ หลังจากที่เห็นแม่ติ๋มโพสต์แล้วนะ
โอ๊ย
ขอบคุณความห่วงใยจากแม่ติ๋ม ได้โพสต์ ได้แชร์โพสต์ของแม่ติ๋มออกมา แล้วขอดูคอมเมนต์สักหน่อยสิ
อ๋อตายแล้ว นี่อุ๊
เนี่ยอุ๊ยคอมเมนต์นี่
ย
อุ๊ย เธอ
ขอ ขออนุญาตอ่านด้วยค่ะพี่น้อง
อุ๊ยจะจะร้องไห้
แส แสดงมันออกมาบ้างแม่ติ๋ม ความรู้สึกลึกๆที่อยู่ข้างในอย่าเก็บมันไว้ คิดว่าแม่ติ๋มยังฮักและห่วงอีหลาเสมอ โอ้ยเธอ
ป๊าด ฉันจะร้องไห้
พี่ลีพี่น้องค่ะ
อืม
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
อ่ะ โอเคเนาะ
มีอีกไหม มีอีกไหม
เออ เราชอบอ่านคอมเมนต์แบบนี้จัง รู้สึกว่ามัน
ใช่ นี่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  โพสต์นี่ทำให้ผมประทับใจกับขนคิงลุก กำลังใจมีให้ทุกคนในบ้านครับโอ้ย
อื ม
แม่ก็คือแม่เสมอ
เนาะ อืม
โอ้ตายแล้วตายแล้ว นี่ อ่านไหม นี่แหละพี่น้องค่ะคือทุกคนมาให้กำลังใจ
อืม
คือทุกคนอยากเห็น
เนาะ
ทุกคนพูดถึงภาพจำครั้งตั้งแต่ครั้งแรกที่น้องอุ๋งอิ๋งมา
อืม
อยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีแม่นม แม่นมติ๋มนี่แหละที่คอยดูแลฟูมฟักน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็ชอบอีก
ใช่ครับ
อีก อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า มีอะไรในใจแม่ก็พูดออกมาบ้าง ที่อยู่ในใจลึกๆอ่ะแสดงออกแสดงมันออกมาบ้าง
อืมแสดงแสดงมันออกมาบ้าง
คือบางทีถ้าเราได้พูดได้อะไรออกมา บางทีก็จะปลดล็อกบางอย่างภายในใจก็ได้
จริงครับ
ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้แต่เพียงแต่ก็คือ
อะฮะๆ
ถ้าได้พูดออกมาเหมือนที่คอมเมนต์เมื่อสักครู่นี้ว่า แสดงมันออกมาบ้าง บางอย่างอาจจะปลดล็อกทุกอย่างเลยก็เป็นได้
จริง เราเชื่อว่าแม่ติ๋มก็ยังรักแล้วก็ห่วงน้องอยู่เนาะ
ค่ะ อุ๊ย ขนลุกตลอดเลยนะ
เพราะว่าเคยเคยมีโพสต์หนึ่งที่แม่ติ๋มเคยออกมาโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งบอกว่า
ในในขณะที่พูดเนี่ย
แม่ยังรักหนู แล้วก็อะไรนะ เป็นห่วงหนูอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ อะไรสักอย่างนี่แหละอ่า
อา ๆมันมีโพสต์นี้ มีโพสต์นี้มีโพสต์นี้
อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
ใช่
ก็คือยังห่วงอยู่เสมอ แม่ยังคอยมองดูหนูอยู่เสมอเลยนะคอยเป็นห่วง
ค่ะ
ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะเจอปัญหาเจออะไรไม่สบาย แม่ก็คอยยืนแบบว่ามองเป็นห่วงอยู่ แต่ก็
ค่ะ
เนาะ
นั่นแหละ
อืม แต่ทีนี้ช่วงนี้อุ๋งอิ๋งไม่ค่อยสบาย เพราะว่า
จริง
วันนั้นเราเห็นอัดคลิปกับบอสโจน้องไอ ไอตลอดเลย ขึ้นเวทีก็ไอ แต่น้องก็โชว์สปิริตเต็มที่แหละ ในการขึ้นไปร้องเพลงเนาะ อ่าเนี่ยกับ อ่ะ วันนี้อุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแสดงอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย อากาศเลยหนาว จังหวัด จังหวัดเลยอากาศหนาวแล้วนะครับผมก็อยากให้หาเสื้อกันหนาวมาด้วยแล้วก็
ใช่ หนาวจริง ๆ ค่ะ หนาวจริง
หาเสื้อกันหนาวมา แล้วก็อยากจะให้ดูแลสุขภาพเนาะ
ๆใช่ค่ะ
รักษาสุขภาพกันด้วยทุกๆคนเลยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงเข้าสู่หน้าหนาวแล้วในตอนนี้เนาะอืม
ใช่ค่ะ อะ ค่ะ อะ
อ่า นี่ก็คือเป็นข่าวสารเรื่องราวที่เราได้นำมาเล่าให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับเจอกันนะฮันเด้อครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณสถานที่สวย ๆ ด้วยนะคะ ไร่กาแฟแฟนฉันค่ะ
ครับผม กาแฟอร่อยนะครับ วิวสวยมาก วิวหลักล้าน เดี๋ยวจะพาไปดูวิวก่อนเดี๋ยว
จริง ๆค่ะ
พามาดูวิวก่อน วิวสวยมาก อื้อ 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 สวย